สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยเช้านี้นะครับ เช้านี้อากาศครึ้มๆหน่อยนะฮะแต่ก็อุณหภูมิกำลังสบายๆนะครับ ฝนตกลงมานิดหน่อย สองสาม เม็ด <laughs> เช้านี้ไปเที่ยวกันหมดเลยที่บ้านผมลูกชายสองคนคนหนึ่งไปเชียงใหม่บางคน อีกคนหนึ่งไปหัวหินอาจจะเลยไปตรังด้วย ก็เลยอยู่กับสองคนตายาย <coughs> นะครับ แต่ก็รับแขกเหมือนเดิมนะครับรับข้อมูลรับปรึกษาปัญหาสุขภาพ ศูนย์ซีเกรนไม่หยุดนะฮะทำงานทุกวันปีใหม่ก็ไม่หยุดนะครับ ทำงานทุกวัน เราไม่เคยหยุดเลยยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับเปิดเปิดทำงานทุกวันถึงแม้ว่าเราไม่อยู่บ้าน เราอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดกันทั้งบ้านทั้งหมดตรงนี้นะครับทุกคนไปหมดเลย แต่ก็สามารถที่จะให้ข้อมูลได้ ให้คำปรึกษาได้รับออเดอร์จากการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้นะครับ วันนี้ผมจะนำเอาเรื่องของโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันสูงโรคไตเสื่อม มา พูดให้ฟังถึงข้อปฏิบัตินะครับ เหตุผลที่เอา สามสี่ โรคนี้มาพูดพร้อมๆกันเพราะว่ามันเป็นโรคในกลุ่มอาการเดียวกัน สาเหตุเกิดขึ้นของโรคเหล่านี้เกิดจากพฤติกรรมของการใช้ชีวิต ที่ไม่ถูกต้องนะครับ ส่วนมากก็มาจากเรื่องของการอาหารการกิน เรื่องของโภชนาการเรื่องของการ ปฏิบัติตัว ความเครียดบ้างนอนดึกบ้าง กินอาหารไม่เป็นเวลาบ้าง กินอาหารผิดสัดส่วนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตามใจปากบ้างต่างๆพวกนี้ก็จะเกิดโรคต่างๆพวกนี้ บางคน ทั้งเบาหวานทั้งความดันสูงไขมันสูงไตเสื่อมบางคนเป็นหมดเลย ทั้งสี่โรคนี้ในคนคนเดียวกันก็เป็นหมดเลยอย่างนี้ก็ก็เห็นเยอะนะเห็นเยอะเป็นเรื่อง <coughs> เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว ดังนั้นวันนี้จึงพูดถึงเรื่องของข้อปฏิบัติของคนที่เป็นไตเสื่อม ไขมันสูงความดันสูงไตเสื่อมแล้วก็เบาหวานนะครับ ท่านที่เป็นโรคต่างๆเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็มักจะพบแพทย์อยู่แล้วนะครับพบแพทย์ไป หาหมอกินยา ไปตามนัดต่างๆอยู่แล้วทุกวันทุกครั้งที่ที่นัดนะครับแต่ว่าวิธีที่ผมพูดในวันนี้เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่ง เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการรักษาในการบำบัดก็คือเรื่องของ การบำบัดทางด้านธรรมชาติบำบัดนะครับ ใช้ธรรมชาติเนี่ยเข้ามาบำบัด คำว่าธรรมชาติเข้ามาบำบัดหมายความว่าเราพยายาม นำนำ ชักนำท่านท่านผู้ป่วยโรคต่างๆที่ที่ว่านี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเข้ามาสู่ความเป็นธรรมชาติ เหตุที่ท่านป่วยเพราะว่าท่านทำท่านใช้ชีวิตผิดธรรมชาติ นะ ทั้งกินอาหารก็ดีทั้งอื่นๆก็ดีนะครับทำทำอะไรต่างๆหลายอย่างผิดธรรมชาติก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยไป ดังนั้นวิธีการที่เราจะทำให้ท่านทั้งหลายกลับมาเป็นคนปกติ ไม่ป่วย ก็ต้องใช้วิธีการเดียวกันคือคือคือวิธีการย้อนกลับ ทางด้านธรรมชาติแก้ไขสิ่งที่ผิดซะ อะไรที่เราทำผิดเรากินผิด <coughs> เราดำเนินชีวิตผิดก็แก้ไขมันถูกต้อง ถูกต้องจนกระทั่งร่างกายมันเริ่มปรับตัวใหม่ นะครับเมื่อปรับตัวใหม่ไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยความสมดุลต่างๆของร่างกายต่างๆก็จะเกิดขึ้น ความสามารถในการรักษาโรคด้วยเองของร่างกายก็จะเกิดขึ้นนะก็จะกลายเป็นผู้ที่หายป่วยจากโรคได้ ซึ่งโรคพวกนี้สามารถทำงานหายขาดได้นะครับหายขาดได้ยกเว้น โรคที่คือเบาหวาน ถ้าเป็นหนักๆมากๆเลยอาจจะหายขาดไม่ได้แต่ก็ สามารถควบคุมน้ำตาลให้ให้ดีได้นะครับแต่อาจจะไม่หายขาดเพราะว่าถ้าเผลอไปกินอร่อยกินหวานกิน อะไรต่างๆพวกนั้นเบาหวานก็จะกลับมาใหม่นะ แต่ผู้ที่เป็นเบาหวานเป็นไม่เยอะหรือเป็นระดับกลางๆเป็นมานานพอสมควรน้ำตาลสูงพอสมควรน้ำตาลสะสมสูงพอสมควร <coughs> สามารถหายขาดได้นะครับสามารถหายขาดได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมขอยืนยัน เพราะว่าต้องออกตัวก่อนว่าเรื่องเบาหวานนี่เป็นสิ่งที่ผมชำนาญมากนะครับ หลายท่านรู้ว่าผมนี่เป็น เป็นเทพแห่งเบาหวาน เทพผู้ปราบเบาหวานโดยโดยตรงนะครับเพราะชำนาญมากเรื่องนี้นะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดกันถึงเรื่องของข้อปฏิบัติ สำหรับผู้ที่เป็นไปแล้วนะครับที่เป็นไปแล้วเราจะปฏิบัติตัวอย่างไร ข้อแรกที่จะต้องแนะนำก่อนเลยนะในข้อปฏิบัติข้อที่หนึ่งเลยสำคัญที่สุดเลยก็คือว่า ท่านจะต้องรู้ตัวก่อนว่าท่านเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตผิดพลาด แล้วก็อยากจะหายจากโรคเหล่านี้ นี่คือข้อที่หนึ่งเลย ต้องรู้ตัวก่อน ต้องดึงสติกลับมาถึงตัวผู้ป่วยก่อนนะว่าท่านรู้ตัวนะว่าท่านเป็น และท่านรู้นะว่าเป็นเพราะว่า ผิดพลาดอะไรมา กินผิดพลาดอารมณ์ผิดพลาด การพักผ่อนผิดพลาดการใช้ชีวิตผิดพลาดมาตลอด นะครับใช้ชีวิตอยู่ภายใต้อำนาจอะไรบางอย่างที่ชักนำให้ท่านไปเป็นผู้ป่วย อันนี้คือข้อผิดพลาดที่ท่านต้องรู้ก่อน กับข้อที่สองเมื่อรู้แล้วท่านมีความอยาก ท่านมีความต้องการที่อยากจะหายจากโรคต่างๆเหล่านี้จริง นะบางคน มีเหมือนกันนะครับก็คือเป็นก็เป็นไปบอกไม่ไม่เป็นไรแล้วหาหมอกินยาเดี๋ยวก็หาย อยู่ใกล้ๆหมอมียาอยู่แล้วไม่กลัว บางคนคิดแบบนี้ แต่คิดแบบนี้ท่านไม่มีโอกาสรักษาโรคนี้เลยโดยวิธีการทางธรรมชาติ ท่านก็จะต้องเป็นป่วยเป็นโรคต่างๆเหล่านั้นไปตลอดชีวิตนะครับ นี่คือเรื่องที่ต้องตกลงกันก่อน นะครับ ดังนั้นศูนย์ซีเกรนก็จะรับผู้ป่วยรับปรึกษาปัญหาผู้ป่วยสำหรับโรคเหล่านี้ก็คือจะต้องทำให้ผู้ป่วยมีความรู้ก่อน รู้ความเป็นมาของโรคว่าเป็นยังไงพลาดตรงไหน แล้วก็พร้อมที่จะ ปฏิบัติตัว ต้องเชื่อถือกันระดับหนึ่งก่อนนะฮะ แล้วเราก็จะได้ทำงานร่วมกัน นี่คือข้อที่หนึ่งนะนี่คือข้อที่หนึ่ง ในการที่จะ ที่จะเตรียมตัวในการบำบัดเบาหวานนะครับ ข้อต่อมาก็คือเรื่องของอาหาร นะฮะ อาหารต่อมาข้อที่สองคือเรื่องอาหารการกิน เนื่องจากว่าเราเป็นโรคเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมันเป็นโรคไตเสื่อม อาหารโรคต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นจากการผิดพลาดจากการกินเป็นส่วนใหญ่ งั้นต้องปรับอาหารปรับการกินให้กินอาหารพลังงานต่ำ ส่วนสิ่งที่ทางศูนย์ซีเกเราเตรียมไว้ให้คือเป็นอาหารพลังงานต่ำแต่มีคุณภาพสูง มี คุณภาพโปรตีนที่สูงมาก แต่เป็นอาหารพลังงานต่ำ และเป็นอาหารธรรมชาติ นะครับที่มาจากพืชเป็น plant based คำว่า plant based เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็คิดกันมากในการพูด โฆษณากันจังเลยฉันมาจากอาหาร plant based plant based plant based จริงๆซีเกรนเราทำอาหาร plant based มาตั้งเกือบสามสิบปีแล้วนะครับ พวกอาหาร ธัญพืชทั้งหลายที่ทานนี่คือ plant based นะครับ ดังนั้นข้อต่อมาคือเรื่องของอาหารการกินที่ต้องกินอาหารพลังงานต่ำต่ำแค่ไหนต่ำอยู่ในเกณฑ์ประมาณมื้อหนึ่งประมาณสักประมาณสองร้อยกว่ากิโลแคลอรี่นะครับสองร้อยกว่ากิโลแคลอรี่ ไม่ไม่เกินนั้นนะไม่เกินนั้น ปริมาณใช้ได้เท่าที่เราอิ่มนะครับแล้วก็ มีคุณภาพของโปรตีนสูงนะมีความครบหมู่นะฮะครบหมู่แล้วก็โปรตีน โปรตีนต้องมีคุณภาพสูงแล้วก็หลากหลาย นี่คืออาหารที่เราสร้างขึ้นมา ที่ผมคิดค้นขึ้นมานานแล้วนะครับเกือบสามสิบปีแล้ว มีทั้งหมดหลายสูตรด้วยกันแล้วแต่ท่านเป็นโรคเบาหวาน ลักษณะไหนอ้วนหรือผอมนะครับ เป็นลักษณะของของการขาดสารอาหารประเภทแบบยังไงบ้าง อันนี้ก็ต้องเจาะลึกนิดหนึ่งก่อนที่จะจะใช้สูตรไหนต่างๆผมก็ต้อง มีการซักถาม <coughs> ตามสมควรนะครับจะรู้ว่าท่านควรจะทานสูตรไหนของเราในห้าสูตร ของอาหารธัญพืชส่วนใหญ่เราจะให้กินอาหารธัญพืชนะครับที่ที่เราผลิตขึ้นแล้วก็กินแทนอาหารเลย เป็นอาหารทดแทนนะครับแทนอาหารเลย วันหนึ่งก็สองมื้อ สองมื้อส่วนใหญ่ที่จะแนะนำให้กินคือมื้อเช้ากับมื้อเย็น นะครับมื้อเช้ากับมื้อเย็นให้กินอาหารธัญพืชเราเพื่อปรับ ปรับสมดุลทางโภชนาการ ปรับสภาพร่างกายแล้วก็ทำการฟื้นฟูร่างกาย ให้ท่านมี ศักยภาพในการฟื้นฟูร่างกายด้วยตัวของร่างกายเองได้นะครับ โดยที่เราพึ่งยาน้อยที่สุด เพราะจุดประสงค์ของเราในการรักษาโรคเหล่านี้ เราเรารักษาด้วยวิธีการที่เราจะไม่ใช้ยา นะครับ หรือใช้ยาเท่าที่จำเป็นเท่านั้น เฉพาะคนที่มีอาการ มากๆจริงๆอะไรเงี้ยนะฮะก็อาจจะมีการใช้ยาประกอบด้วยบางส่วน แต่ท่านที่อยู่ในลักษณะของการเป็นแบบกลางๆ เป็นแบบกลางๆประมาณสักสองร้อยสิบกว่าๆไม่เกินสองร้อยห้าสิบเนี่ยนะฮะ น้ำตาลสะสมไม่เกินเก้าไม่เกินสิบเนี่ยอันนี้ถือเป็นระดับกลางๆนะครับก็ ก็ให้ถือว่าควรจะงดยานะครับควรงดยา แล้วก็มาใช้อาหารนี่แทนจะจะดีกว่าจะถูกต้องกว่านะครับ ดังนั้นอาหารชุดนี้เป็นชุดที่เรา สร้างขึ้นมาแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง เราสามารถจะช่วยคนที่เป็นเบาหวานให้หายจากผู้ป่วยเบาหวานด้วยความดันไขมันสูงไตเสื่อมด้วยมาเป็นพันๆคนแล้ว นะครับในรอบเกือบสามสิบปีนี้ ก็อยากที่จะให้ความรู้เป็นเป็น เป็นข้อมูลไว้นะครับ <coughs> ดังนั้นอาหารเช้าเย็นจะเป็นอาหารที่ทางผมสร้างขึ้นนะครับนี่ก็ ข้อปฏิบัติข้อที่สอง ต่อมาข้อที่สามคือการใช้ตัวกรดอะมิโนนะฮะ เรามีเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นหลากหลายมากขึ้นและก็ทันสมัยมากขึ้นนะปัจจุบันคือคือ เราใช้กรดอะมิโนในการฟื้นฟูอวัยวะ นะ เริ่มตั้งแต่เรื่องของการฟื้นฟูอวัยวะโดยการสร้างโปรตีนสมบูรณ์ อันนั้นเป็นกรดอะมิโนจำเป็นนะฮะทั้งหมดเก้าชนิดในเม็ดเดียวกัน ก็จะเป็นกรดอะมิโนทั้งหมดสามชนิดด้วยกันในการที่จะเป็นเซตเซตของอาหารฟื้นฟู ฟื้นฟูอวัยวะ ใช้เรื่องของการสร้างโปรตีนสมบูรณ์นะฮะใช้ในเรื่องของการ ขยายหลอดเลือดให้มีพื้นที่ในการไหลเพิ่มขึ้น <coughs> ในการไหลเพิ่มขึ้น เพื่อเลือดจะได้โฟลว์ได้เลยได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ การเพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกาย การปรับสภาพความเป็นด่างก็จะทำให้เราหายป่วยได้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็เรื่องของการควบคุมการใช้พลังงานของร่างกายให้มันนิ่งขึ้น การเพิ่มการเผาผลาญน้ำตาลให้มากขึ้น อันนี้ล้วนแล้วแต่มาจาก ตัวกรดอะมิโนสามชนิดนะครับก็มีทั้งหมดสามตัว มี amino myzegrain ตัวหนึ่งมี L-arginine ตัวหนึ่งแล้วก็มีทอรีนอีกตัวหนึ่งนะครับ สุดท้ายน้องใหม่ที่จะเอามาใช้ร่วมด้วยในการบำบัดโรคเบาหวานก็คือเรื่องของโปรไบโอติก เราจำเป็นที่ต้องปรับสมดุล ของลำไส้ของผู้ป่วยด้วย เพราะว่าจะทำให้การรักษาบำบัดง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็จะเป็นการวางพื้นฐานใหม่ให้กับผู้ป่วยนะครับ จัดระเบียบของ จุลินทรีย์ใน ทางเดินอาหารใหม่ นะครับเนื่องจากว่าเรากินอาหารที่ผิดประเภทมากินอาหารที่ไม่ถูกต้องมาเยอะทำให้ป่วยเป็นโรคนี้ ดังนั้น จุลินทรีย์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เป็นตัว ทำลายสุขภาพของเราถ้าเผื่อเป็นจุลินทรีย์ที่เป็นชนิดสายพันธุ์ที่ไม่เหมาะสม ซึ่งส่วนใหญ่ ถ้าเราไม่ได้ใช้โปรไบโอติกมาก่อน จุลินทรีย์ในลำไส้เรามักจะเป็นจุลินทรีย์ที่ไม่ค่อยเหมาะสมส่วนใหญ่นะครับ ทำให้เกิดการ ผิดปกติเรื่องของการย่อยของเรื่องของการ สร้างอุจจาระในการขับถ่ายต่างๆพวกนั้นนะครับเป็นไงเราก็ต้องปรับสมดุล ของลำไส้เสียใหม่ด้วยโปรไบโอติก และโปรไบโอติกที่ใช้เนี่ยเป็นโปรไบโอติกสิบสี่สายพันธุ์เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่ ช่วยให้ ผู้ป่วยนั้นได้มี กำลังมากขึ้นมี อารมณ์แจ่มใสมากขึ้นนะครับเพราะว่าโปรไบโอติกเราไม่ทำงานเฉพาะในลำไส้อย่างเดียว สารคัดหลั่งซึ่งเกิดจากตัวแบคทีเรีย จากจุลินทรีย์นั้นจะดูดซึมผ่านลำไส้เข้าสู่กระแสเลือด แล้วก็ไปทำงานในสมองด้วย นะทำให้เราเกิดความผ่อนคลาย เกิดการหลั่งฮอร์โมนเซโรโทนินการหลั่งฮอร์โมนโดปามีนการหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซินได้ดีขึ้น ทำให้เกิดความสบายเนื้อสบายตัว ความผ่อนคลายต่างๆนะครับ เป็นการคลายเครียดไปพร้อมๆกันกับการใช้โภชนาการด้วย จะสังเกตได้ว่าการที่เราจัดการกับเบาหวาน รูปแบบใหม่เนี้ย เราไม่จัดการกับท่านเฉพาะอาหารเท่านั้นนะ เราจัดการเบาหวานด้วยอารมณ์ด้วย ทางด้านอารมณ์ก็จะต้องปรับตัว ให้เกิดความผ่อนคลายเกิดความนิ่มนวลเกิดความ สุขเกิดความสบายตัว อารมณ์ดีขึ้นนะครับเพื่อความเครียดที่เป็นอยู่นั้นก็จะ ค่อยๆคลายตัวไป ทั้งๆที่อาจจะมี ธุระปะปังมีปัญหาชีวิตเท่าเดิม ความเครียดเมื่อก่อนนี้เท่าเดิมนะครับแต่ว่าความเครียดมากอยู่ในอยู่ในระดับสิบสมมติงี้นะก่อนที่จะมาพบกับเรานะครับความเครียดสิบเพราะว่างานก็ดี การเงินก็ดีความสัมพันธ์ระหว่างใครต่อใครก็แล้วแต่แล้วแต่ มีปัญหาเยอะทำให้เราเครียดด้วยเป็นเบาหวานด้วย ดังนั้นท่านที่เป็นลักษณะแบบนี้พอเรามาทานอาหารของเรา ที่มีโปรไบโอติกอยู่ด้วยเนี่ย ความรับผิดชอบหรือปัญหายังเท่าเดิมเนี่ย <coughs> แต่ความเครียดท่านจะลดลงมาจากสิบเหลือหก เราก็จะรู้สึกสบายตัว เราจะรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น นะครับ มีสติสัมปชัญญะมากขึ้น ก็ยิ่งก็ยิ่งดียิ่งดีนะก็จะได้ทำให้ท่านเอาไปแก้ปัญหา ที่ที่เป็นอยู่ในเรื่องของการเงินการงานเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆก็แล้วแต่ ก็จะมีพื้นที่ในสมองกว้างๆมากขึ้นทำให้ท่านมี จังหวะในการแก้ปัญหาได้ดีขึ้น <coughs> นี่คือ ส่วนที่เราแก้ไขด้วยนะครับ ดังนั้นมันก็จะ ตอบโจทย์เรื่องของ ของความรู้สึกเรื่องของอารมณ์ รวมทั้งเรื่องของ ลำไส้ที่ ที่ไม่สมดุลอยู่ก็จะสมดุลมากขึ้น แล้วก็ตุ้นภูมิคุ้มกันด้วย เพราะลำไส้เนี่ยภูมิคุ้มกันเรามีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดของร่างกายนะ การสร้างภูมิคุ้มกันอยู่ที่ลำไส้เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของทั้งหมดของร่างกายเรา ดังนั้นเมื่อเรามีลำไส้ที่มีแบคทีเรียที่เหมาะสมอาหารดีนะเพราะเราปรับอาหารเรียบร้อย แบคทีเรียดีอาหารดี ความเป็นกรดด่างของลำไส้ดีงั้นภูมิคุ้มกันในลำไส้ก็จะทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้นทำให้ลำไส้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ส่วนความดันที่ลดลงเป็นเพราะเหตุว่าเราใช้ตัว อาหารทดแทนกับกรดอะมิโนร่วมด้วย เนื่องจากว่ามีตัวหนึ่งที่มันช่วยในการขยายหลอดเลือดใช่ไหมตัวนั้นแหละจะเป็นตัวช่วยลดความดันโลหิต ทำให้ความดันเราลดลง อารมณ์ดีขึ้นก็ทำให้ความดันลดลงเช่นเดียวกัน นะครับ ไขมันก็เช่นเดียวกัน เพราะการเหตุเหตุของไขมันที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากอารมณ์เครียดทำให้ไขมันสูง ดังนั้นการปรับอารมณ์ด้วยโปรไบโอติกเรื่องกับเรื่องของกรดอะมิโน ก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายอารมณ์มากขึ้นก็จะมีผลต่อการ ลดไขมันที่สูงลงมาด้วยนะครับ เมื่อเลือดไขไหลเวียนดี หลอดเลือดขยายตัวดีออกซิเจนสูงประกอบกับสารอาหารเหมาะสมมากขึ้นเป็นธรรมชาติเป็น plant-based มากขึ้น ก็ส่งผลให้ไตที่เสื่อม ไตก็จะสามารถทำงานได้ดีขึ้นด้วย นี่คือ การที่เราใช้อาหารชุดนี้ชุดเดียว cover ทั้งหมดเลยทุกโรคเลย ทั้งเบาหวานทั้งความดันสูงไขมันสูงทั้งไตเสื่อม ทานไปเรื่อยๆ ผลเลือดก็จะปรากฏว่าจะ ดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นถูกต้องมากขึ้นอยู่ในค่าที่เที่ยงตรงแล้วก็ถูกต้องอยู่ใน อยู่ในเกณฑ์ปกติมากขึ้นนะครับความจำเป็นในการใช้ยาก็จะลดลง ทั้งหมดนี้เป็นสูตรอาหารที่ เราผลิตขึ้นนะครับแล้วก็เรา เจาะจงสำหรับผู้ที่มีอาการป่วยด้วยโรคต่างๆที่ว่าไปแล้วเนี่ยนะครับสี่โรคนี้ ก็จะทำให้ ชีวิตของท่านผู้ป่วยนั้นมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าเมื่อทานไปแล้วมันก็จะตอบสนองเรื่องของโรคได้ดี หลายท่านทานแล้วขอบคุณศูนย์ซีเกรนทุกวันนี้ก็ยังขอบคุณอยู่เพราะว่าทานแล้วทำให้โรคต่างๆหายไป หมดเลยนะครับ เบาหวานเคยเป็นมาเป็นสิบสิบปีก็หายไปหมด ความดันสูงก็เป็นความดันปกติไขมันสูงก็เป็นไขมันปกติไตก็ปกติด้วย แล้วก็ยังได้ทั้งด้านของผิวพรรณ ผิวพรรณก็จะมีความก็จะเปล่งปลั่งมากขึ้นนะครับมีน้ำมีนวลมากขึ้นด้วย สุขภาพโดยรวมก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นมี กำลังวังชามากขึ้นนั่นคือสิ่งที่ ผู้ที่บริโภคอาหารชุดนี้จะได้รับนะครับ ดังนั้นก็สรุปว่ามีชุดอาหารที่ผมแนะนำนะฮะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันไขมันและโรคไตเสื่อมเนี่ย ก็จะมีอาหารธัญพืชชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีกรดอะมิโนสามชนิดกับมีโปรไบโอติก หรือถ้าท่านต้องการทานอร่อย ทานให้มีความชุ่มชื่นในจิตใจอร่อยมากๆเลยก็เพิ่มอีกตัวคือปันนะ เป็นเครื่องดื่มวิตามินซีธรรมชาติเข้มข้น เอาไปชงกับ อาหารธัญพืชไปปั่นร่วมกัน ก็จะทำให้ทานอร่อย อร่อยมากด้วยนะ เนี่ยครับเป็นเซตอาหารหรือเป็นข้อปฏิบัติของเรา ที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นพ้นออกมาจากโรคต่างๆเหล่านี้ นี่คือ ส่วนที่สำคัญ ส่วนข้อต่อมาปลีกย่อยก็คือเรื่องของปรับอารมณ์ อย่างที่ว่าแล้วนะครับ การที่เราใช้ตัวโปรไบโอติกก็เป็นช่วยการปรับฐานอารมณ์ให้ให้ผ่อนคลายมากขึ้นด้วยแต่ว่าเราเอง ตัวผู้ป่วยเองก็จะต้องช่วยตัวเองด้วยนะในการที่เราจะต้องมองทุกอย่างในแง่ที่ดีขึ้น เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นนะครับแล้วก็ มีความมีความปรองดองมีความประนีประนอมมากขึ้นมีเมตตา มากขึ้นก็จะทำให้ <coughs> ปัญหาที่เป็นอยู่นั้นถูกแก้ไขได้ดีขึ้น อันต่อมาคือเรื่องของออกออกกำลังกาย นะครับ ออกกำลังกายเนี่ยเป็นอะไรที่เราจะต้องมีเอ็กซ์ไซส์อยู่ตลอดเวลานะครับ อย่าอย่าพยายามนั่งอยู่เฉยๆ อย่าพยายามนั่งนั่ง กินกินนอนนอนอยู่แบบนั้นก็จะทำให้อาการป่วยเป็น จัดการยากนะครับ ลุกขึ้นเดินลุกขึ้นต่างๆนะครับถึงบางคนที่อาจจะเดินไม่ค่อยถนัดก็ใช้ walker ใช้ อุปกรณ์ช่วยนะฮะอย่างน้อยเดินสักครึ่งชั่วโมง ตอนเช้าๆแดดอ่อนๆนะฮะ หรือตอนเย็นๆแดดอ่อนๆออกไปเดินตากแดดสัก วันละครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่ายี่สิบนาทีนะครับทุกวันเดิน ก็เดินเล่นเนี่ย นะครับเดินเล่น แต่ถ้าใครต้องการเอ็กซ์ไซส์ที่หนักหน่อยต้องการที่ได้ผลมากหน่อยก็คือเดินเร็วนะครับเดินเร็ว ถ้าร่างกายท่านยังสามารถที่จะเดินเร็วได้อยู่โดยที่ไม่มีข้อ ปัญหาอะไรก็เดินเร็วก็ยิ่งดีนะครับสักครึ่งชั่วโมงทุกวัน หรือถ้าเดินเร็วไม่ได้เป็นผู้สูงอายุด้วย อาจจะเข่าไม่ดีอาจจะขาไม่ดีก็ไม่เป็นไร ใช้อุปกรณ์ช่วยแล้วก็เดิน ตากแดดเช้าก็ได้เย็นก็ได้นะครับสักครึ่งชั่วโมง ก็จะช่วยให้ ร่างกายของท่านโดยรวมทั้งหมดเนี่ยได้เอ็กซ์ไซส์ได้เคลื่อนที่ ได้เคลื่อนไหว ข้อกระดูกต่างๆได้เคลื่อนไหวได้ทำงานนะครับ แล้วก็การเดินแล้วก็จะได้ดู ดูชมวิวทิวทัศน์ทักคนนู้นคนนี้ไปด้วย ก็จะได้ทางด้านสื่อสังคมด้วยนะครับทำให้เราเกิดความ สบายใจมากขึ้นนะฮะนี่คือสิ่งสำคัญ สุดท้ายก็คือเรื่องของสมาธิ นะครับการทำสมาธิ อยากจะแนะนำให้ก่อนก่อนนอนสักสักครึ่งชั่วโมงนะ ให้อยู่กับตัวเอง ให้อยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจตัวเอง นั่นหมายความว่าหายใจเข้าก็รู้ ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ว่าหายใจออกนั่งอยู่แบบนี้ สักครึ่งชั่วโมงโดยที่เราไม่ไปคิด นอกตัวนะครับไม่ไปคิดนอกตัว เป็นการฝึกฝนให้จิตเรานิ่ง เมื่อจิตเรานิ่งปุ๊บเนี่ยจิตก็จะมีพลัง เมื่อจิตมีพลังปุ๊บร่างกายโดยรวมก็จะเริ่มดีไปด้วย แล้วก็หลับไปด้วยอารมณ์ดีความที่มีอารมณ์ดี หลับไปด้วยความที่ไม่มีอะไรติดขัดตะขิดตะขวงใจหรือเป็นทุกข์อยู่ในใจนะครับ หลับไปด้วยความสุขหลับไปด้วยสมาธิ ก็ทำสักก่อนนอนสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงทุกวันทุกวันนะครับ แต่จริงๆดีกว่านั้นก็แนะนำว่าให้ ทำการเรียกว่าเป็นการทำ self talk คือพูดคุยกับตัวเองตอนทำสมาธิเนี่ย พอทำเสร็จแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนสุขภาพดีฉัน มีสุขภาพแข็งแรง เป็นคนสุขภาพดีแล้วมีจินตนาการนิดหน่อย เห็นภาพว่าเราเป็นคนสุขภาพดี เดินเหินคล่องแคล่ว ทำนู่นทำนี่ทำนั่นคล่องแคล่ว อาการป่วยไม่มีนะครับเป็นเรื่องของการสะกดจิตตัวเองนะครับเรียก self talk อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถ้าทำได้จะดีมากนะครับทำทุกวันทุกวันจะดีมาก เพราะเรากำลัง หลอมตัวเองใหม่ทั้งอารมณ์ทั้งร่างกายของเราให้เข้าสู่โหมดของความแข็งแรงสมบูรณ์ ความไม่ป่วย นั่นนั่นคือสิ่งที่ ผมขอแนะนำในวันนี้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญมากเพราะทุกวันนี้คนป่วยเป็นเบาหวานเยอะมากนะครับเยอะมาก ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคน ที่ เอ่อไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ ดิประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร <coughs> นะครับ เป็นผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานนะครับอันนี้คุณวิภา อ๋อคุณวิภาขอบคุณอาจารย์มากสำหรับข้อมูลใน การดูแลรักษาสุขภาพครับ ยินดีครับ <coughs> เพราะนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงที่ เข้าสู่สู่เทศกาลปีใหม่ อาหารการกินอาจจะมากหน่อย ก็ต้องทานด้วยความระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้ป่วยนะครับ ก็เลือกทานให้ให้เหมาะสมนะฮะ แล้วก็ตั้งธงไว้เลยว่าปีใหม่เนี้ยเป็นปีใหม่ที่เราจะ ต้องเริ่มชีวิตใหม่ ร่างกายใหม่นะครับสุขภาพใหม่ ให้สมบูรณ์แข็งแรงกว่าเดิม ให้มีความระลึกอยู่เสมอว่าเรามีชีวิตอยู่เนี่ยก็ต้องมีความสุขนะ อย่าอย่าใช้ชีวิตไปในขณะที่เราอมโรคอยู่ ทุกวันทุกวัน แล้วก็จะต้อง กินยาหาหมออยู่อยู่เป็นประจำ แบบนี้ผมว่ามันไม่ปกตินะครับไม่ปกติไม่ใช่เรื่องปกติ งั้นต้องเปลี่ยนชีวิตใหม่มาเป็น ชีวิตที่เราจะต้องสามารถที่จะ ดูแลร่างกายของตัวเองได้ ใช้หลักโภชนาการได้ใช้หลักจิตวิทยาเพื่อ <coughs> ทำให้ร่างกายเรานั้นเกิดความสดชื่นแข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขได้ นะครับ คุณ วิภาเช่นเคยนะครับก็ <coughs> พออวยพรมานะฮะ อวยพรมาถึงเรื่องของ ให้ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้อาจารย์ มีความสุขมากๆนะครับมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์และขอบคุณมาก ก็เช่นเดียวกัน ก็ขอส่งความปรารถนาดีนี้ส่งไปกับคุณวิภาด้วยนะครับ และก็คุณชวลิตด้วยที่เปิดชมอยู่นะครับขอบคุณ สวัสดีที่ที่เปิดดูนะครับขอบคุณมาก รวมทั้งท่านอื่นๆที่เปิดดูด้วย ดังนั้นอยากจะสรุปตรงนี้ไว้ว่า เรื่องของเบาหวานเป็นสิ่งที่ทางศูนย์ซิกเรียนชำนาญมาก ดังนั้นถ้าใครเป็นเบาหวานหรือรู้ว่าใครเป็นเบาหวานอยู่ แนะนำ ให้เข้ามาหาผมนะฮะให้ติดต่อมา เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่เรียบร้อยแล้วโทรศัพท์มาก่อน คุยกันก่อนเป็นเรื่องเป็นเบื้องต้นก่อนแล้วก็ให้มาหาผม มาหาผมก็เหมือนกับคุณไปหาหมอแหละ แต่เราไม่ได้ลักษณะของการที่มาหาผมไม่เหมือนกับไปหาหมอ นะครับ มาหาหมอต้องเสียตังค์มาหาผมไม่เสียตังค์ เพราะค่ารักษา <coughs> ค่าปรึกษาทั้งหลาย เราเราไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับฟรีหมดนะฮะ ค่าใช้จ่ายไม่มี <coughs> มีแต่เรื่องอาหารที่จะต้องซื้อไปทาน ซึ่งราคาก็ไม่สูงนะฮะ แล้วก็มีอาหารอยู่หลายชุด ที่จะให้เลือกได้ <coughs> ตามความพร้อมของท่านนะครับ ขออย่างเดียวขอให้ปฏิบัติจริงจัง <coughs> ให้ปฏิบัติจริงจังแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่องไปนานๆนะครับทำให้ท่านนั้น สามารถที่จะ จัดการกับโรคต่างๆเหล่านี้ได้ เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะครับ ก็ขอฝากไว้ ให้เป็นอุทาหรณ์นะครับแล้วก็เป็นคำชี้แนะ ว่าถ้าเผื่อท่านเป็นโรคต่างๆเหล่านี้นะครับเบาหวานความดันสูงไขมันสูงไขมัน ไตเสื่อมต่างๆเหล่านี้ อย่ามองข้ามศูนย์ซีเครน เพราะศูนย์ซีเครนพร้อมอยู่แล้วที่จะให้ข้อมูล แล้วก็ช่วยเหลือให้ท่านนั้น พ้นภัยจากโรคต่างๆเหล่านี้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับแล้วก็ หวังว่าคงจะได้พบกันเป็นระยะระยะ แล้วก็หวังว่าผลิตภัณฑ์ที่ท่านซื้อไปใช้ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ท่านนั้นมี สุขภาพดีนะครับมีความสุข มากๆคุณสมศรีเพิ่งทักทายมา ครับสวัสดีครับ <coughs> ก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขนะครับทำงานด้วยความแจ่มใส ร่าเริงแจ่มใสมีความสุขแล้วก็บรรลุ งานบรรลุไปด้วยดีในวันนี้และวันต่อๆไปนะครับ ก็ขอส่งความปรารถนาดีมาให้ก็วันนี้ขอเพียงเท่านี้ก่อนเพราะเดี๋ยวผมต้องมี ธุระอีกเยอะเลยต้องไปดูแลเรื่องของการแพ็คแพ็คของส่งด้วย ช่วงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาจจะส่งถึงมือท่านผู้ชมช้านิดหนึ่งเพราะว่าเป็นช่วงปลายปี ปลายปีนี้ทราบข่าวมาว่าตามบริษัทขนส่งทั้งหลาย มีของกองกันเพลิดเพลิกเลยนะครับส่งกันช้าหน่อยนะฮะถ้าสั่งของมาตอนนี้แต่ก็ได้รับของแน่นอนนะครับ คุณวิภา บอกมาว่าหนูทานนูรีซีเกนโปรและปันนะ ในการ ดูแลสุขภาพนะครับ ในการในระหว่างการรักษาโรคมะเร็ง ปัจจุบัน เสร็จสิ้นการรักษาแล้ว ยังคง <coughs> ตัวติดต่อ ติดตามผลทุกเดือนโอเคครับ คุณวิภาก็เป็นคนหนึ่งที่ผมดูแลเรื่องของมะเร็งอยู่นะก็คิดว่า เอาอยู่ได้ไม่ยากเลยนะ ปฏิบัติตัวต่อไปแล้วก็พยายามที่จะ ทำจิตทำใจให้มีความสุขมีความปลอดโปร่งไว้เยอะๆนะครับ ความทุกข์ต่างๆที่มีอยู่ก็พยายามเอาออกไป โดยเฉพาะยิ่งสิ่งแวดล้อมภายในที่อยู่กับที่บ้าน ก็จะต้องเป็นอะไรที่เรียบร้อยนะฮะอย่าไป ขัดแย้งกับใครในครอบครัว อยู่เป็นการส่วนตัวจากด้วยความสุขด้วยความระงับของเรา แล้วก็ฝึกสติฝึกอารมณ์ของเราให้มีความปลอดโปร่งอยู่เสมอ ก็จะสามารถสู้กับมะเร็งได้ ไม่ยากเพราะว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆคุณวิภา ใช้อยู่เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ